ขอเจริญในธรรมแก่ ท่านสาธุชนกันทุกๆคน ผู้ใจบุญแล้วก็ศรัทธาตั้งมั่นในคุณงามความดี อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน ที่ ตั้งใจตักบาตรทำบุญให้ทาน ในวันนี้ แล้วก็ตั้งใจในการถือศีลภาวนา ในการไหว้พระในการสวดมนต์ในการเจริญอานาปานสติเจริญกรรมฐาน ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงเป็นพลวะปัจจัยจงดลบันดาลให้ญาติโยมทุกท่านจงอยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม มีอายุมั่นขวัญยืนมีวรรณะที่ผ่องใส พบเจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลปรารถนาทำการสิ่งใดจงประสบความสำเร็จทุกประการเทอญ วันนี้ อาตมาภาพพระแบงค์ธานิพนธ์ประภากโล วันนี้ก็จะมาพูดถึง ธรรมะสนทนาธรรมะ โดยสไตล์ของพระแบงค์เลยนะ การที่ เราเนี่ย เข้ามาบวช เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่มาบวชเพื่อหวังลาภสักการะ ไม่ใช่มาบวชเพื่อหนีความทุกข์ ถ้าเราจะบวชมาเพื่อหวังลาภสักการะจงอย่าบวชเลย มันจะเป็นบาป เป็นบาปยิ่งๆขึ้นไป มาบวชเพราะว่าทำมาหากินไม่ได้ ชีวิตทางโลก ลำบากเหลือเกินก็เลยมาพึ่งผ้าเหลือง แบบนี้ก็ไม่ถูกนะ บวชตามประเพณีนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง เป็นการ สนองกิเลสทั้งนั้น แต่ที่เรามาบวชเนี่ยบวชเพื่ออะไร บวชเพื่อ ละกิเลสนะครับ ใช่ไหม บวชเพื่อละกิเลสบวชเพื่อพ้นจากความทุกข์บวชเพื่อหาความสงบใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเรามาบวชเป็นพระอย่างเงี้ย เราจะมาทำตัวเหมือน คฤหัสถ์หรือฆราวาสไม่ได้ เราต้องสำรวม การเป็นพระเนี่ยนะจะบอกอะไรให้นะครับ เป็นพระที่กาย เอาผ้าเหลือง ผ้ากาสาพัดเนี่ยมาห่มก็เป็นพระแล้ว โยมเนี่ยที่เขากราบไหว้เนี่ย เราต้องพึงสำเนียกอยู่ในใจว่าเขาไม่ได้ไหว้เรา เขาไหว้ผ้าเหลืองใช่ไหมใช่ไหมครับ ผ้าเหลืองเนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำตัวให้ดีทำตัวให้เหมาะสมในการเป็นพระ ถ้าเราไม่ทำตัวให้ดีในการเป็นพระเนี่ย เห็นไหมพระสงฆ์ทำไมตายไปได้เป็นเปรต เป็นหนี้ชาวบ้านไง ต้องเข้าใจตรงนี้ มาบวชเพื่อละกิเลส ไม่ได้มาบวชเพื่อสนองกิเลสไม่ได้มาบวชเพื่อหวังลาภสักการะหวังกิจนิมนต์ใช่ไหม บางคนจะบอกว่าเอ๊ะทำไมพระแบงค์พูดแบบนี้แล้วพระแบงค์ไม่หวังลาภสักการะหรอ ไอ้เรื่องตรงนี้นะพระจะเล่าให้ฟังว่าพระผ่านมาหมดแล้ว จนพระไม่มีความอยากได้อีกแล้ว ต่อให้ไม่มีกิจนิมนต์พระก็อยู่ได้ เพราะพระมาบวชเพื่อละกิเลส มาบวชเพื่อช่วยงานพระพุทธศาสนาต่อไป นะครับ ไม่ใช่ว่ามาบวชแล้วก็หวังกินไปเรื่อยๆ หวังกินข้าวหวังนอนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สนองกิเลสทั้งนั้นแหละครับ เราเพียรเพื่ออะไรอ่ะ ใช่ไหม เพียรเพื่อละกิเลส เพียรเพื่อเผากิเลสนะครับ ถ้าหวังเพื่อกินและเพื่อนอน กิเลสทั้งนั้นแหละที่เราเอาชนะกิเลสไม่ได้ จึงได้บอกไงว่าเอาชนะตัวเองประเสริฐที่สุดใช่ไหมครับ เวลาไปบิณฑบาตเนี่ยก็เหมือนกันครับต้องสำเนียกตัวเอง สำรวม พยายามสำรวม นิวรณ์ทั้งห้าไว้สำรวม กายวาจาใจให้บริสุทธิ์ไว้นะ อายตนะทั้งหกเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องปกติใช่ไหม เวลาไปบิณฑบาตเนี่ยต้องไม่คุยกัน ไม่ใช่ว่าไปบิณฑบาตก็ยังคุยกันเป็นการที่เราไม่เคารพพระธรรมของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวโยมเขาก็จะนินทาเอาเป็นโลภวัชชะนะ ว่าเอ๊ะพระไม่สำรวม เวลาบิณฑบาตเนี่ยเวลาเดิน การเดินเราจะไม่เดินเหมือนญาติโยมไม่ได้ ต้องเดินให้สำรวม เท้าเนี่ยจะต้องเดินให้ใกล้ๆให้ชิดกันให้เดินให้สง่างามไม่ใช่ว่าเราจะไปเดินขาทางออกขาแหกออกเหมือนกับ โยมก็ไม่ได้ไปเดินเหมือนนักเลงก็ไม่ได้ เวลาไปบิณฑบาตก็เหมือนกันเราจะต้องไม่ใช้สายตาแลไปมองโยมผู้หญิง เราจะต้องไม่ใช้สายตาแลไปมองโยมผู้หญิง ต้องมองที่บาตรตนเอง ฝึกสติฝึกสมาธิไว้ แล้วตอนนี้พอเราไปมองโยมผู้หญิงเกิดความยินดียินร้ายล่ะไปอ่านโนวโกวาทหรือยัง เป็นอาบัติทุกโกรธ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าในขณะนั้นมันเกิดความกำหนัดล่ะ เกิดความกำหนัดแต่ก็ยังไม่ได้สำเร็จความใคร่ไม่เป็นไร ก็เป็นอาบัติทุกกฎเหมือนกันแต่ถ้าไปสำเร็จความใคร่ล่ะเป็นไงติดสังฆาทิเศษเห็นไหม พระสงฆ์ที่มาบวชใหม่ๆเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้ติดสังฆาทิเศษกันทั้งนั้น เพราะไม่สำรวมอินทรีย์ไงใช่ไหมใช่ไหมครับ ไม่สำรวมอินทรีย์ไง เหมือนกับครั้งก่อนนะครับที่พระเนี่ยได้บวชมาเกือบ3 พรรษาพระเนี่ยติดสังฆาทิเศษกันเยอะเลยเพราะว่าไม่สำรวม พอไปเห็นโยมผู้หญิงที่มาใส่บาตรอย่างเงี้ยก็เกิดกิเลสอารมณ์ราคะเกิดขึ้น แล้วบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะพระมาพูดพระไม่เกิดเหรอ ผมจะเล่าให้ ทุกท่านได้รับฟังเลยนะฮะ ผมเนี่ยไม่เกิดกิเลสราคะ ไม่มีความกำหนัดต่อเพศหญิง เห็นผู้หญิงก็ไม่ได้เกิดอารมณ์ในทางราคะอยู่แล้วนะจ๊ะคุณโยม เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วจะไปถามถึงกิเลส ราคะทำไมแล้วจะไปถามถึงสังฆาทิเศษทำไม ใช่ไหมสำหรับพระแบงค์เนี่ยพระแบงค์ไม่มีอยู่แล้ว อย่าลืมนะ ข้อกิเลสสังฆาทิเศษเนี่ยมันเป็นพี่เลี้ยงของ อาบัติตัวอื่นด้วย ถ้าเรารักษากิเลสสังฆาทิเศษไม่ได้ อาบัติตัวอื่นมันก็จะตามกัน หลายอย่างในการเป็นพระเนี่ย เวลาที่พระอาจารย์เทศนาสอนธรรมเราก็ไม่ตั้งใจฟังเราก็ทำแบบเล่นๆไม่ถูกนะแบบนี้ เวลาตั้งใจในการไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยทำไมเขาต้องให้สวดมนต์แปลให้เราพิจารณาด้วย สวดมนต์แปลเพื่อเราจะได้รู้ความเป็นมาของพุทธเจ้าท่านสอนอะไร ไม่ใช่สวดนกแก้วนกขุนทองไม่ใช่นะครับ บางทีพระอาจารย์เนี่ยพานั่งเจริญสมาธิเจริญกรรมฐานเนี่ยหลับอีกแล้ว เพราะจิตมันเคยเสพแบบนั้นมาไงใช่ไหมครับมันก็เลยหลับ การปฏิบัติธรรมนะครับเราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เราปฏิบัติธรรมเพื่อทำเราถึงจะเอาชนะกิเลสได้กิเลสก็จะอยู่หลังเรา แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมเพื่อตัวกูของกูล่ะเป็นไง กิเลสมันจะรอเราอยู่ข้างหน้าเลย ไหม ตอนแรกมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับพอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆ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 เข้าไปเรื่อยๆนะ เราก็จะเกิดความท้อ เอ๊ะทำไมกูปฏิบัติธรรมมาต้องนานทำไมกูไม่ประสบความสำเร็จทำไมกูอยากได้อันนี้ทำไมกูไม่ได้อันนี้ ทำไมและทำไมแล้วก็ทำไมแล้วก็ทำไม ทำไมคนนั้นไม่คุยกับเราทำไมคนนั้นไม่ดีกับเราทำไมคนนั้นเกลียดเรา มันจะมีความคิดอยู่ในสมองตลอดปรุงแต่งอยู่ในสมองตลอดสังขารปรุงแต่งอยู่ในตลอดนะ ถ้าเราคิดว่าปฏิบัติเพื่อตัวเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรมจริงๆเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อตัวเราแต่เราปฏิบัติธรรมเพื่อธรรมะ ไอ้เรื่องความอยากอยากบรรลุธรรมอยากพ้นทุกข์อะไรต่างตัดออกเลยไม่ต้องมีความอยากนะ เราก็ต้องมาพิจารณาดูตัวเราด้วย ว่าเราทำความดีอะไรเพื่อตัวเราบ้างครับ เราทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้าง ที่จะให้คนอื่นมาดีมารักกับเรา เราทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง สามอย่างแล้ว เข้าใจหรือยังในตรงนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูก ลิ้นกายใจ เราต้องสำรวมไว้นะทุกคน ไม่ใช่ว่ามาบวชไว้แล้วตอนนี้เราก็หวังลาภสักการะไปเรื่อยๆเอ้ยโยมบ้านนั้นดีเหลือเกิน ให้ปัจจัยเราเยอะ พอมาต่อมามาเจอโยมที่ใส่ปัจจัยไม่บ่นญาติโยมอีกแบบนี้ไม่ถูกนะเรียกว่าท่านเนี่ยบวชเพื่อหวังเงิน ไม่ใช่นะ มาบวชมาทำเล่นๆไม่ได้นะแล้วตอนนี้ก็ แล้วก็ไปดูดวง ดูหมอต่อดวงชะตาอาบน้ำมนต์ มันไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้านะท่าน ใช่ไหม ไปเปลี่ยนคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเลยตกนรกไปเป็นเปรตวิสัยนะ บางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะพระแบงค์ทำไมพูดดังจังพระแบงค์โกรธหรือเปล่าเปล่าไม่ใช่ แต่พระพูดในความจริง ไม่ได้พูดในการเสแสร้งมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ จะบอกให้นะ เวลากิเลสมันเกิดเนี่ย เวลากิเลสมันเกิดไม่ว่าจะเป็นกิเลสราคะเกิดก็ดีความง่วงเหงาหาวนอนเกิดก็ดี พยายามครับ พยายามเจริญสติเยอะๆเดี๋ยวก็หายนะฮะเจริญเดินจงกรมใช่ไหมขณะที่เราเดินจงกรมเดินกลับไปกลับมาเดินกลับไปกลับมาเดินกลับไปกลับมาอยู่ถ้าเราไม่มีสติเดี๋ยวเราก็ตามนู่นตามนี่ถูกต้องไหมเดี๋ยวเราก็ล้มใช่ไหม ดังนั้นแหละจึงได้บอกว่าการเดินจงกรมมันควบคู่กับการนั่งเจริญกรรมฐาน หากเราไม่มีสมาธิเป็นไงไม่มีสติเป็นไงหลับแล้วสิครับตกภวังค์จิตแล้วสิครับบางคนบอกว่าตกภวังค์ดี เป็นคำพูดที่โง่ตกภวังค์ดี ดียังไงเพราะมันหลับไงมันเลยว่าดี สมาธิที่ถูกต้องจะต้องไม่ตกภวังค์จะต้องรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจตลอด อย่างอาตมาภาพเนี่ยนอน อาตมาภาพมีสติรู้นะทุกคนนะญาติโยมรับรู้อารมณ์ภายนอกตลอดได้ยินเสียงข้างนอกตลอดเลยนะ บางคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นจะไปหลับทำไมถ้ารู้ตัว การที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นก็ดีหลวงปู่ฟั่นก็ดี ท่านจะสอนเสมอว่าการทำสมาธิเนี่ย ฝึกกรรมฐานเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั่ง ต้องฝึกการนอนด้วย นอนก็ให้นอนกรรมฐาน แต่ถ้าขาดสติไม่ใช่กรรมฐานแล้ว ไม่ถูกต้อง อย่างนั้นเนี่ยถ้ามีคนมาขโมยข้าวของเราอย่างนี้สบายเลยทุกคน สาธุเจริญพร